อัศเจรี ไทยถล่มเวียดนาม ห้าถึงหนึ่ง คว้าทองซีเกมส์ สามสิบสาม คือภาพจำที่แฟนบอลชาวไทยจะไม่มีวันลืมค่ำคืนประวัติศาสตร์นี้ได้เลย เสียงเฮดังสนั่นทั่วสนามและหน้าจอถ่ายทอดสดทั่วประเทศ ธงไตรรงค์โบกสะบัดพร้อมรอยยิ้ม น้ำตาและความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ เกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลชายซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนาม ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลธรรมดาแต่คือศึกศักดิ์ศรีของสองมหาอำนาจลูกหนังอาเซียน และบทสรุปของทัวร์นาเมนต์ที่เต็มไปด้วยความกดดัน ความคาดหวังและความฝันของนักเตะดาวรุ่งไทยทุกคน ตั้งแต่วินาทีแรกที่เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น ทีมชาติไทยแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างชัดเจน การต่อบอลที่รวดเร็วการเคลื่อนที่ที่มีวินัยและความกระหายชัยชนะที่เปล่งออกมาจากสายตาของนักเตะทุกคน เวียดนามพยายามตั้งรับอย่างรัดกุม หวังอาศัยเกมสวนกลับและความแข็งแกร่งทางร่างกาย แต่ไทยเลือกที่จะครองบอลกดดันสูงและไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่งตั้งเกมได้ง่ายๆบรรยากาศในสนามตึงเครียดแต่แฟนบอลไทยยังคงส่งเสียงเชียร์ไม่หยุด เป็นพลังสำคัญที่ผลักดันนักเตะให้เล่นเกินร้อย ประตูแรกของเกมเกิดขึ้นท่ามกลางความคาดหวังที่อัดแน่น การขึ้นเกมทางริมเส้นอย่างเฉียบคม บอลถูกเปิดเข้าเขตโทษอย่างแม่นยำก่อนจะจบสกอร์อย่างเด็ดขาด ส่งให้ไทยขึ้นนำหนึ่งถึงศูนย์เสียงเฮดังลั่นเหมือนปลดปล่อยความกดดันทั้งหมดที่แบกรับมาตลอดทัวร์นาเมนต์ หลังจากนั้นรูปเกมเป็นของไทยแทบทั้งหมด เวียดนามเริ่มแสดงอาการเสียขบวน เกมรับที่เคยเหนียวแน่นเริ่มมีช่องว่างให้เห็น ไทยไม่ผ่อนเกมแม้แต่น้อยการเพรสซิ่งยังคงเข้มข้นการผ่านบอลสั้นสลับยาวทำให้แนวรับเวียดนามสับสนอย่างต่อเนื่อง และไม่นานประตูที่สองก็ตามมาอย่างสวยงามจากจังหวะประสานงานที่ลงตัวราวกับซ้อมกันมานับร้อยครั้ง สกอร์ สองถึงศูนย์ ทำให้ความมั่นใจของนักเตะไทยพุ่งสูง ในขณะที่ฝั่งเวียดนามเริ่มมีอาการหงุดหงิดและผิดพลาดง่ายขึ้น ครึ่งแรกจบลงด้วยความได้เปรียบของไทย แต่ทุกคนรู้ดีว่าเกมนัดชิงไม่มีคำว่าง่าย ครึ่งหลังเวียดนามพยายามแก้เกม เปลี่ยนตัวผู้เล่นเพิ่มความดุดันและเปิดเกมรุกมากขึ้นซึ่งทำให้เกิดพื้นที่ว่างในแนวรับ และนั่นคือสิ่งที่ทีมชาติไทยรอคอย การโต้กลับที่รวดเร็วและเฉียบขาดนำมาซึ่งประตูที่สาม สกอร์ไหลเป็น สามถึงศูนย์ บรรยากาศในสนามแทบจะระเบิดแฟนบอลไทยเริ่มเชื่อแล้วว่าถ้วยทองกำลังจะกลับบ้าน แม้เวียดนามจะยิงตีไข่แตกได้หนึ่งประตูจากความผิดพลาดเล็กน้อยในแนวรับ แต่ประตูนั้นไม่อาจเปลี่ยนทิศทางของเกมได้เลย กลับกลายเป็นการปลุกความดุดันของไทยให้เพิ่มขึ้นอีกระดับ นักเตะไทยตอบโต้ทันทีด้วยการบุกอย่างต่อเนื่อง และทำสองประตูรวดในช่วงเวลาที่เหลือ ปิดกล่องด้วยสกอร์ ห้าถึงหนึ่ง อย่างยิ่งใหญ่ ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนสกอร์บอร์ด แต่คือผลลัพธ์ขององค์การวางแผนระยะยาว การพัฒนานักเตะเยาวชนระบบการเล่นที่ชัดเจนและความเชื่อมั่นในศักยภาพของนักเตะไทย ทุกจังหวะในสนามสะท้อนถึงวินัย แท็กติกและหัวใจนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้แม้ในยามที่ถูกกดดันทีมงานสตาฟโค้ชมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการอ่านเกม แก้ไขสถานการณ์และกระตุ้นนักเตะได้อย่างถูกจังหวะ สำหรับนักเตะไทยนี่คือความฝันที่เป็นจริงหลายคนเริ่มต้นจากสนามหญ้าเล็กๆในบ้านเกิดผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนักถูกตั้งคำถามถูกกดดันและบางครั้งถูกดูแคลนแต่ค่ำคืนนี้พิสูจน์แล้วว่าพวกเขาคู่ควรกับคำว่าแชมป์เหรียญทองซีเกมไม่ใช่แค่โลหะมีค่าแต่คือสัญลักษณ์ของความพยายามความเสียสละและความสามัคคี แฟนบอลไทยเองก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จเสียงเชียร์ที่ไม่เคยเงียบการให้กำลังใจในวันที่ทีมฟอร์มไม่ดีและความเชื่อมั่นที่ไม่เคยหายไปทำให้นักเตะรู้ว่าพวกเขาไม่ได้สู้เพียงลำพังชัยชนะเหนือเวียดนามในนัดชิงครั้งนี้จึงมีความหมายมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะคือการยืนยันความยิ่งใหญ่ของฟุตบอลไทยในเวทีอาเซียน เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นนักเตะไทยทรุดตัวลงกับพื้นบางคนยิ้มบางคนน้ำตาไหลแต่ทุกคนมีหัวใจดวงเดียวกันคือความภูมิใจธงชาติถูกชูขึ้นสูงเพลงชาติไทยดังก้องทั่วสนามเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศขนลุกและจดจำไปตลอดชีวิต ชัยชนะ ห้าถึงหนึ่ง เหนือเวียดนามในรอบชิงซีเกมส์ สามสิบสาม จะถูกเล่าขานไปอีกนานไม่ใช่แค่ในฐานะเกมที่ยิงขาดลอยแต่ในฐานะเกมที่แสดงให้เห็นถึงความพร้อมของฟุตบอลไทยในทุกมิติเป็นสัญญาณว่าคนรุ่นใหม่กำลังเติบโตและอนาคตของทีมชาติไทยยังเต็มไปด้วยความหวัง ค่ำคืนนี้ไทยไม่ได้แค่ชนะแต่ไทยบินสูงสู่แชมป์อย่างแท้จริง